ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ถึงเวลาดอกูเซิร์กซีค่า 11 ผู้เล่นตัวจริงที่อโมริมจะใช้งานในเกมเจอบอร์นมัธหากเกิดอุบัติเหตุ3แข้งหลักไปลุยศึกเอฟคอนก็หลังจากบทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมที่บอกว่าเขายังไม่มั่นใจนะครับว่า 3 นักเตะอย่างนุสแซมัสราวีไบอันเอมโบโมและอามัดดิยาโลจะยังอยู่ช่วยทีมในเกมกับบอร์นมัธหรือไม่โดยล่าสุดทางด้านสื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้คาดการณ์ line up 11 ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ทีมของรูเบนอโมริมได้รับผลกระทบจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์หลังจากเอมโบโม อามัดและมัสราวีถูกเรียกตัวไปก่อนกำหนดขณะที่มัตไทเดริก แฮร์รี่แม็กควายและเบนยามินเชสโกยังมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้รูเบนอโมริมต้องปรับทัพครั้งใหญ่โดยเชื่อว่าแพทริกดอกูและโจชัวเซิร์กซีถูกจับตาได้รับโอกาสตัวจริงหลังจากที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ารูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีปัญหาเรื่องผู้เล่นให้ต้องคิดเยอะอยู่พอสมควรกับปัญหาอาการบาดเจ็บของลูกทีมและต้องเสียแข้งหลัก3รายไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2025 ที่ประเทศโมร็อกโกในระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมจนถึงวันที่ 18 มกราคมแม้ว่าในเกมกับบอร์นมัธจะยังไม่ถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะครับแต่ดูเหมือนว่านักเตะบางรายอาจจะถูกเรียกตัวไปเข้าแคมป์ทีมชาติก่อนกำหนดโดย 3 นักเตะแมนยูที่จะต้องไปลุยศึกแอฟคอนก็คือไบอันเอมโบโมกองหน้าทีมชาติแคมารูน อามาติยาโลวิงแบ็กทีมชาติไอวอรี่โคสต์และนุสแซมัสราวีแบ็กขวาทีมชาติโมร็อกโกเจ้าภาพรายการนี้ที่รูเบนอโมริมออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ชัวร์นะครับว่าทั้ง 3 นักเตะจะยังอยู่ช่วยทีมในเกมกับบอร์นมัธได้หรือไม่ส่วนนักเตะในทีมแมนยูที่บาดเจ็บอยู่ในเวลานี้ก็มีมัตไทเดริกกับแฮร์รี่แม็กควาย2กองหลังและเบนยามินเชสโกที่มีอาการป่วยจากอาหารเป็นพิษแม้ล่าสุดจะมีภาพของเชสโก้กลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งในวันนี้นะครับแต่ว่าตัวของเชสโก้ก็น่าจะยังไม่ฟิตพอสำหรับการลงเล่นในเกมพบกับบอร์นมัธและทางด้านสื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้ออกมาคาดว่ารูเบนอโมริมจะส่ง 11 นักเตะตัวจริงลงสนามในเกมมันเดย์ไนท์ที่จะพบกับบอร์นมัธดังนี้หากว่าสุดท้ายแล้วทั้ง 3 นักเตะไปช่วยทีมชาติก่อนกำหนดเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูนะครับจะยังคงเป็นเซนเนอร์ลัมเมนเหมือนเดิมเชื่อว่าในเกมนี้รูเบนอโมริมจะยังคงส่งโกดาวรุ่งชาวเบลเยียมรายนี้ลงเฝ้าเสาต่อไปอย่างแน่นอนหลังจากที่ผ่านมาตัวของลัมเมนก็ถือว่าทำผลงานได้ดีและยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นส่วนกองหลัง3คนในเกมนี้ถือว่าบังคับใช้นะครับหากว่าไม่มีนุสแซมัสราวีอโมริมจำเป็นต้องใช้เลนี่โยโรไอเดนเฮฟเว่นและลุคชอโดยในช่วงที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กับมัตไทเดริกบาดเจ็บอโมริมคงต้องส่งเลนี่โยโรไอเดนเฮฟเว่นและลุคชอยืมเป็น3ประสานแนวรับแต่ถ้ามัสราวีอยู่ตัวของโยโรอาจจะได้เป็นตัวสำรองนะครับและมัสราวีน่าจะได้รับบทบาทตำแหน่งเซนเตอร์ทางฝั่งขวาส่วนกองกลางในเกมนี้จะใช้ดีโก้ดาโล คาเซมิโร่ บรูโน่ แฟร์นันด์และแพทริก ดอกูกลับมาได้ลงสนามเป็นตัวจริงเพราะเนื่องจากถ้าหากอามัดไม่อยู่อาโมริมน่าจะโยกให้ดาโลมายืนวิงแบ็กทางฝั่งขวานะครับขณะที่แพทริก ดอกูจะได้กลับมาลงเป็นตัวจริงทางด้านวิงแบ็กซ้ายส่วนคู่กลางเป็นหน้าที่ของคาเซมิโร่และบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมเหมือนเดิมและในส่วนของกองหน้าจะเป็นเมสันเมาส์ มาเทอุคุนญ่า โจชัวเซิร์กซีการหายไปของเอมโบโมจะเป็นปัญหาใหญ่แน่นอนสำหรับอาโมริมนะครับหลังจากที่ตัวของดาวเตะทีมชาติแคเมรูนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงโดยเชื่อว่าในเกมนี้อาโมริมคงจะให้เมสันเมาส์ยืนร่วมกับมาเทอุคุนญ่าคอยสนับสนุนโจชัวเซิร์กซีที่จะได้รับโอกาสลงมาเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ถือว่าเป็นเกมยากพอสมควรเลยนะครับในเกมนี้ที่จะต้องเจอกับบอร์นมัธแม้ว่าในช่วงหลังบอร์นมัธของอันโดนี อีลาโอล่าจะฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ยังไงบอร์นมัธก็ถือว่าเป็นของแสลงของแมนยูเจอกันช่วงหลังไม่ค่อยชนะนะครับสำหรับแมนยูเวลาเจอบอร์นมัธก็หวังว่าในเกมกับบอร์นมัธ3นักเตะที่จะไปช่วยทีมชาติจะยังอยู่ช่วยทีมก่อนหลังจบเกมค่อยบินไปสมทบกับแคมป์ทีมชาติ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูพร้อมไหมนักข่าวดังเผยชูเอาโกเมสแจ้งวูฟขอย้ายแล้วหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมคาดว่าแมนยูอาจต้องจ่ายประมาณ40ล้านปอนด์นะครับหากอยากได้ตัวในเดือนมกราคมล่าสุดวันที่15ธันวาคมก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ2สัปดาห์เท่านั้นนะครับตลาดนักเตะรอบ2ฤดูหนาวก็จะเปิดทำการขึ้นและที่มีข่าวเยอะที่สุดก็คงหนีไม่พ้นนักเตะกองกลางที่แมนยูกำลังสนใจนะครับและเช้าวันนี้ที่มีข่าวแรงขึ้นมาก็คือชูเอาโกเมสกองกลางทีมบ๊วยของวูฟที่ตอนนี้แทบจะการันตีตกชั้นตั้งแต่ครึ่งแรกของฤดูกาลเลยก็ว่าได้นะครับหลังผ่านไป16นัดวูฟแฮมตันยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแม้ว่าเกมล่าสุดอาร์เซนอลไม่สามารถยิงประตูเองได้สักลูกแต่วูฟก็ดันไปทำเข้าประตูตัวเองถึง2ลูกแจกแต้มอาร์เซนอลซะงั้นทำให้ตอนนี้วูฟมีเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นแทบจะการันตีตกชั้นแล้วก็ว่าได้ทำให้นักเตะมีชื่อในทีมเริ่มหาทางย้ายหนีในช่วงตลาดรอบต่อไปและหนึ่งในนั้นก็คือชูเอาโกเมสที่มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ตัวไปเสริมแดนกลางแต่ดูเหมือนว่าแมนยูอาจจะต้องจ่ายเงินมากถึง40ล้านปอนด์หากพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับกองกลางแซมบ้านในเดือนมกราคมตามรายงานจากแมตต์ลอนักข่าวคนดังจากสื่อเดอะเทเลกราฟเป็นที่รู้กันว่าทีมปีศาจแดงกำลังจับตาผู้เล่นหมายเลข 6 ในลีกหลายคนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดยชื่อของคาร์ลอส บาเรบา เอเลียต อเดอร์สันและอดัม วอร์ตันต่างก็อยู่ในการพิจารณาของบอร์ดบริหารของแมนยูแต่ชื่อเหล่านี้ล้วนแต่มีค่าตัวที่ค่อนข้างแพงนะครับทำให้ถือว่าเป็นเรื่องยากในการเจรจาในช่วงตลาดปีใหม่แต่ล่าสุดทางด้านแมตต์ลอเปิดเผยในรายงานฉบับล่าสุดของเขาว่าชูเอาโกเมสกองกลางอีกเป้าหมายของแมนยูในเวลานี้ตัวของนักเตะได้แจ้งกับต้นสังกัดวูฟว่าเขาจะขอย้ายทีมหากมีข้อเสนอเข้ามา และหากข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นโกเมสก็จะกลายเป็นนักเตะวูฟต่อจากมาเทอุส คุนญ่าที่ย้ายไปร่วมทีมของรูเบน อโมริมในช่วงเวลาไม่ถึง 1 ปีแต่อย่างไรก็ตามในรายงานเผยว่าแมนยูไม่ยินดีจ่ายค่าตัวโกเมสสูงถึง 40 ล้านปอนด์ตามที่วูฟเรียกร้องนะครับ เพราะเนื่องจากแมนยูมองว่ายังไงเสียทีมหมาป่าก็ไม่รอดตกชั้น ซึ่งจะทำให้ค่าตัวของนักเตะถูกลงอย่างมากนะครับไม่ถึง 40 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน โดยแมนยูพร้อมซื้อโกเมสในราคาไม่เกิน 25 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่วูฟมีกำไรนิดหน่อยหลังพวกเขาได้ตัวโกเมสมาร่วมทีมในราคา 18.5 ล้านปอนด์เท่านั้น จริงๆถ้าไม่ใช่เป้าหมายหลักจริงๆก็ไม่อยากให้ซื้อแพงเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าโกเมสเพราะเนื่องจากนักเตะก็ถือว่าอยู่ในทีมที่สภาพไม่ดีนักนะครับก็ไม่รู้ว่าซื้อมาจะสามารถยกระดับทีมปีศาจแดงได้จริงๆหรือไม่แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าแมนยูจะยืนยันซื้อในราคา 25 ล้านปอนด์เหมาะสมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับนานี่อยากเห็นแมนยูปาดหน้าคว้าเซเมนโยมาร่วมทีมล่าสุดทางด้านหลุยนานี่อดีตตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเขาอยากเห็นสโมสรเก่าชิงคว้าตัวอองตวนเซเมนโยกองหน้าของบอร์นมัธมาร่วมทีมให้ได้สำหรับเซเมนโยตัวรุกวัย 25 ปีกลายเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ตัวของเซเมนโยโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดบอร์นมัธทำให้มีรายงานว่าหลายทีมชั้นนำในลีกทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างให้ความสนใจดึงตัวเซเมนโยไปเสริมทัพแม้ว่าตัวของนักเตะจะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดบอร์นมัธไปในช่วงซัมเมอร์แต่หลังจากที่มีการเปิดเผยว่าตัวของนักเตะมีค่าฉีกสัญญาที่สามารถย้ายทีมได้ในราคา 65 ล้านปอนด์ทำให้กระแสการย้ายทีมของอองตวนเซเมนโยแรงขึ้นอีกครั้งซึ่งทางด้านหลุยนานี่หวังว่าทีมปีศาจแดงจะเป็นทีมที่ได้ตัวเซเมนโยมาร่วมทีมทำไมจะไม่ได้ล่ะนานี่กล่าวกับสื่อเมโทรผมคิดว่านักเตะทุกคนที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วมีความสามารถในการยิงประตูทำประตูได้และมีความคิดสร้างสรรค์ในขณะนั้นจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามเรารู้ว่าเมื่อนักเตะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะมันเป็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างงานที่แตกต่างซึ่งพวกเขาต้องปรับตัวหลุยนานี่ระบุและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ